สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สเกี่ยวกับการเทรดดัชนีออนไลน์ นักลงทุนแคปหน้าจอตรงนี้และแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะครับ วี ที Market ใกล้จะหมดเขตแล้ว เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับ PROMOTION ใหม่นะครับผมร่วมฉลองครบรอบ แปด ปีกับ Share for You ด้วยรางวัลมูลค่ากว่า สามพัน ยู เอส ดอลลาร์ เพียงแค่คุณทำการเทรดเท่านั้น XM เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการรายงานข่าวสารในครั้งนี้นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าตัวของดัชนี Dollar Index เนี่ยเริ่มมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่การที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันกับสกุลเงินยูโรในเว็บไซต์ของ finviz ดอท คอม เนี่ยเป็นการสะท้อนให้เราเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาดยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคดัชนีฟิวเจอร์ในช่วงเช้านี้ติดลบกันทั้งกระดานเลยครับนักลงทุนครับโดยเฉพาะในส่วนของตัว NASDAQ นะครับถามว่าเกิดจากอะไรคุณหลักๆก็เกิดจากองค์ประกอบภายในของเขาด้วยนะครับแล้วก็ตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในช่วงเช้านี้ก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นลบกับดัชนีดังกล่าวได้ด้วยเหมือนกันการปรับตัวอ่อนค่าลงมาของดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้นะครับจะสร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างออสเตรเลีย จี บี พี แคนาดานะครับรวมถึงตัวของนิวซีแลนด์เหมือนกันแต่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะคุณนิวซีแลนด์ยังอยู่หน้าของตารางอยู่เลยนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เนี่ยความปลอดภัยสำหรับนิวซีแลนด์นะครับอาจจะ ค่อยๆลดแล้วก็ค่อยๆหายไปยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับเขาอยู่หน้าตารางแบบนี้จะอยู่ได้นานหรือเปล่าถ้าเกิดหลังจากนี้ตลาดจีนเข้าแล้ว ตลาดฟิวเจอร์สเริ่มฟื้นตัวก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่บรรดาสกุลเงินหลักที่มีความเสี่ยงของเราเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวเหมือนกันพอเราเห็นสกุลเงินปอนด์เนี่ยไปอยู่บริเวณช่วงท้ายๆของตารางแล้วนะครับแล้วก็ต้องมาคุยอัปเดตกันสักนิดหนึ่งว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับปอนด์หรือเปล่านะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมานักลงทุนมีการรายงานตัวเลขนะครับ อัตราผู้ที่นะครับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอาแบบว่าเป็นเคสที่แบบว่าหนักๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงครับจากถ้าเกิดว่านักลงทุนเห็นในภาพที่ผมดูอยู่ในขณะนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมีการร่วงลงอย่างชัดเจนจริงๆแม้ว่าจะสวนทางกันกับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับตัวเลขดังกล่าวนี้เพิ่งจะมีการโพสต์ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนซึ่งก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นั่นเองทางด้านของนักวิเคราะห์มองนะครับว่านี่อาจจะเป็นนะครับแรงหนุนระยะสั้นๆให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์นะครับแต่ข่าวดีสำหรับสกุลเงินปอนด์เนี่ยยังคงไม่ใช่เท่านี้นะครับเพราะว่าล่าสุดแล้วรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอังกฤษนะครับได้ออกมายืนยันว่าเขาจะคลายมาตรการล็อกดาวน์ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนครับนายซาจิดจาวิทนะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ของอังกฤษยืนยันว่าเขาต้องการให้อังกฤษเนี่ยยกเลิกมาตรการการคุมเข้มการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมดตามกำหนดการเดิมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมแม้ว่าปัจจุบันนี้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งขึ้นก็ตาม ทางด้านของนายจาวิทมีการกล่าวต่อสภาสามัญชนของอังกฤษในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับเขากล่าวว่าเรามองไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องล็อกดาวน์นานกว่า สิบเก้า กรกฎาคม เรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะกำจัดโควิด สิบเก้า ได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและเรารู้ว่าประชาชนและภาคธุรกิจต้องการความแน่นอน เพราะฉะนั้นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะจึงเป็นเป้าหมายของเราที่จะต้องทำให้ได้นายจาวิทเคยเป็นทั้งอดีตรัฐมนตรีคลังแล้วก็อดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแทนนายแมตต์แฮนค็อกที่เพิ่งจะมีการประกาศลาออกไปนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เหมือนเดิมครับทุกท่านเรื่องที่เขามีการละเมิดนะฮะการรักษาระยะห่างทางสังคมครับ ในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับกระทรวงสาธารณสุขอังกฤษเนี่ยก็มีการเปิดเผยตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่ตรงนี้เป็นอะไรที่กระผมค่อนข้างตกใจเหมือนกันทุกท่าน สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด ราย หากว่าใครจำได้สัปดาห์ที่แล้ว เราเพิ่งจะคุยกันไปตัวเลขยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วนี่เพิ่งจะต้นสัปดาห์เองตัวเลขก็ดีดขึ้นมาเป็น สองหมื่น กว่าเรียบร้อยแล้วนะครับส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรวมในประเทศอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบแปด รายด้วยกันบางคนถามต่อว่าอ้าวแล้วแบบนี้สรุปแล้วนี่มันเป็นข่าวดีหรือมันข่าวไม่ดีครับคุณผมมองว่าตัวของยอดผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่เขาจะอาการหนักๆจริงๆเนี่ยมันก็จะตามหลังจากนี้นะครับนักทุนปกติคนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะเกิดตามหลังจากตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อตรงนี้อีกทีหนึ่งยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่าทางด้านของเป้าหมายกระทรวงสาธารณสุขอังกฤษเนี่ยที่เขาตั้งเป้าไว้จะทำได้ตามนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าทำไม่ได้ตามนั้นมีการออกมาแถลงสะท้อนถึงความวิตกกังวลจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นลบกับตัวสกุลเงินปอนด์ต่อเนื่องก็ได้ครับ ก่อนจะจากลากันไปครับปิดท้ายกันที่ในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับอัปเดตสถานะตลาดกันสักนิดหนึ่งดัชนีตัวของ Dollar Index นะครับยังคงปรับตัวแข็งค่าในช่วงเช้านี้แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรวิ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่แปดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวของราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาจากคืนที่ผ่านมานะครับที่มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นลดระดับลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แต่ก็ยังไม่ทำนิวโลใหม่นะครับลักษณะการเคลื่อนไหวยังคงอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแคบๆก็ต้องระมัดระวังครับทุกท่านหลังจากนี้อาจจะมีการเลือกหน้าก็เป็นได้เหมือนกันสวัสดีครับผม